สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับผมรายการ I Love Math by ครูโจนะครับ EP ที่ 7 นะครับเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นะครับตอนสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะครับเดี๋ยว EP ถัดไปก็จะขึ้นบทใหม่ให้แล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับมาเรื่องสุดท้ายของบัญญัติไตรยางศ์แล้วก็มาทบทวนนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับบัญญัติไตรยางศ์กันดีกว่านะครับไปเริ่มกันเลย นะครับข้อแรกเลยครับ ดินสอ2แท่ง10บาทครับถ้าซื้อ4แท่งต้องจ่ายเท่าไหร่มาเริ่มเลยครับ ดินสอ2แท่ง วงกลมสีแดง2แท่งราคา10บาท2แท่ง10บาทนะครับ4แท่งคือสีแดงนะครับต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็คือกี่บาทนะครับเขาถามหาจำนวนเงินที่เป็นบาทใช่ไหมครับเราจะเอาตัวบาทไว้ข้างขวานะครับ ขึ้นเลยครับ ดินสอครับ2แท่งนะครับ นักเรียนดูด้านบนสุดของจอนะราคา10บาท โจทย์ถามว่าถ้าซื้อ1แท่งต้องจ่ายกี่บาทนักเรียนเอาขวาหารซ้ายเลยครับเอา10หาร2เลยครับผม10หาร2ก็ได้เท่ากับ เศษ10ส่วน2นั่นแหละได้เท่ากับ5นะครับ5บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าข้อนี้นะครับเขาไม่ได้ซื้อแท่งเดียวเขาซื้อจำนวน4แท่งเราก็ขึ้น4แท่งขึ้นมาเลยครับ เขาอยากรู้4แท่งกี่บาทนักเรียน เอาเลข4มาเลยครับคูณกับสิ่งที่เราคิดไว้ตอนสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ แท่งละบาทแท่งละ5บาทก็คูณ5เข้าไปครับ4คูณ5เท่ากับ20บาทนะครับสรุปครับ ต้องจ่ายเงินนะครับตอบ ต้องจ่ายเงินครับ20บาทนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับตัวอย่างที่1นะครับไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลย ต้อยครับเดินออกกำลังกายนะ30นาทีนะครับ เดินได้เป็นระยะทาง2กิโลเมตรนะครับ ถ้าต้อยนะครับคุณครูเขียนผิดถ้าต้อยต้องการเดินออกกำลังกายระยะทาง5กิโลเมตรนะครับ กิโลเมตรคือสีน้ำเงินเนาะ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่นาทีเขาอยากรู้หน่วยเป็นนาทีนะครับเราต้องเอาสีแดงไว้ทางด้านขวานะเราขึ้นเลยครับ ตอนแรกบรรทัดแรกเลยนะครับระยะทาง2กิโลเมตรกม.ใช้เวลาก็คือสีแดง ใช้เวลากี่นาทีลูก30นาทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เสร็จแล้วครับเราจะต้องหาตัวที่มันเป็น1กิโลเมตรก่อนนะครับ1กิโลเมตรใช้เวลากี่นาทีเอาขวาหารซ้ายเลยครับ30คูณ2 30หาร2พูดผิด30หารด้วย2เลยครับ หรือเท่ากับเศษ30ส่วน2ก็คือ15นาทีนั่นเองนะครับ1กิโลเมตรได้15นาทีนะครับข้อนี้อยากรู้กี่กิโลนะครับอยากรู้จำนวน5กิโลนักเรียนหยิบเลข5มาเลยครับ คูณกับ จำนวนนะครับ1กิโลเมตรได้15นาทีก็คูณ15นาทีเข้าไปนะครับ5คูณ15ก็ได้75นั่นเองนะครับ75นาทีนะครับ ตอบครับ ต้อยต้องใช้เวลานะครับ75 นาทีนั่นเองนะครับ75 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงกับอีกเท่าไหร่15 นาทีนะครับ แต่ว่าข้อนี้โจทย์ถามเป็นนาทีนักเรียนก็ต้องตอบเป็นนาทีนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลย อาหารสุนัขครับอาหารสุนัข30 กิโลกรัมวงกลมแดงนะครับบอยใช้เลี้ยงสุนัข1ตัวได้12 วันนะครับ สีแดงคือจำนวนกิโลกรัมของอาหารหมานะครับอาหารสุนัขนะครับแล้วก็สีน้ำเงินคือจำนวนวันที่หมากินได้นะ ถ้าเดือนเมษายนนะครับบอยซื้ออาหารสุนัข ตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลนะครับโจทย์อยากจะรู้จำนวนกิโลก็คือสีแดงนะครับส่วนเดือนเมษานะครับเดือนเมษาตรงนี้เดือนเมษาเขาบ่งบอกมาว่ามันก็คือ30วันนั่นแหละ เพราะเมษามันมี30วันนะ ขึ้นเลยครับข้อนี้ถามหากิโลกรัมเราจะเอากิโลกรัมทางด้านไว้ทางด้านขวาเวลาขึ้นแล้วก็ขึ้นนี้เลยครับ สุนัขนะครับ สุนัขนะครับ โอ้ยคุณครูเขียนผิดสุนัขนะครับทานอาหารนะครับ12วันนะครับ ใช้อาหารก็คือ30กิโลนะครับ อะไรคุณครูขึ้นไว้ด้านบนสุดนะ เอาสีแดงไว้ทางด้านขวานะครับเพราะว่าเขาถามหาถึงตัวกิโลกรัมนะข้อนี้ ถ้าเลี้ยง1วันนะครับถ้าเลี้ยง1วันจะต้องใช้อาหารกี่กิโลนะครับนักเรียนหยิบขวาหารซ้ายเลยก็คือ30หาร12ได้เลยนะครับ30หาร12ได้เลยจากบรรทัดบนสุดที่คุณครูเขียนไว้นะ ได้เท่ากับ30นะครับหาร12นะครับ หรือเท่ากับเศษ30ส่วน12นั่นแหละข้อนี้12มันตัด30ได้ไม่ลงตัวนะครับเราก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ใช้แม่อะไรดีแม่6แล้วกัน6อะไรได้30 6คูณ5ครับ6อะไรได้12 6คูณ2นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ต่อมานะครับข้อนี้เขาไม่ได้ถามหา การเลี้ยงหมา1วันเขาถามหาทั้งเดือนเมษาเลยนะครับซึ่งเดือนเมษามันมีจำนวนวันคือ30วันนะครับ เราก็จะนำเลข30เนี่ยมาตั้งแล้วก็คูณกับ1วันได้เลยนะครับ1วันเขากินไป5ส่วน2กิโล ก็ได้เท่าไหร่ล่ะนักเรียนช่วยกันตัดทอนนะครับ2ตัด5ไม่ลงตัวไม่ต้องตัดเอา2ได้1 2 2ไปตัด30แทนนะครับได้15นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ15คูณ5นั่นเองนะครับ15คูณ5ก็ได้เท่ากับ75กิโลกรัมนั่นเองนะครับตอบครับ เดือนเมษานะครับ เดือนเมษานะครับต้องใช้อาหาร 75นะครับกิโลกรัม นั่นเองนะครับ เราจบไปสำหรับข้อนี้นะครับไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับผมชาตรีครับขับรถยนต์นะครับระยะทาง80กิโลเมตรนะครับ วงกลมแดงไว้80กิโลเมตรใช้เวลา50นาทีนะครับ ถ้าชาตรีขับรถด้วยอัตราเร็วเดียวกันเนี้ย120นาทีนะครับ ชาตรีจะได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับข้อนี้ถามหาตัวกิโลเมตรนะครับเราจะเอา เกี่ยวกับกิโลเมตรไว้ทางด้านขวานะครับขึ้นวิธีทำแรกก่อนนะครับเขียนไว้ก่อนเลยนะครับเวลานะครับ50นาทีนะครับ ชาตรีขับรถได้ ชาตรีขับรถได้นักเรียนดูบนสุดนะ ดูด้านบนสุดของจอนะครับ80กิโลเมตรนะครับ50นาทีขับรถได้80กิโลเมตรนะครับ ต่อมานะครับถ้าชาตรีขับ1นาทีล่ะจะได้ระยะทางกี่กิโลนะครับเราเอาขวาหารซ้ายเลยนะครับก็คือ80หาร50นั่นเองนะครับได้เท่ากับ80หาร50นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับเศษ80ส่วน50นะครับ ตัดทอนได้0กับ0นะครับเหลือเศษ8ส่วน5นะครับ กิโลเมตรนะครับใช้กม.จุดนะครับ ข้อนี้ไม่อยากรู้1นาทีนะครับเขาอยากรู้ว่า120นาทีชาตรีขับรถได้ระยะทางเท่าไหร่ เราก็ขึ้นเลยครับ ชาตรีขับรถ120นาทีเราเอา120เนี่ยมาคูณกับ บรรทัดที่เราคิดไว้เมื่อกี้เลยนะครับ เศษ8ส่วน5กิโลเมตรเนี่ย ได้เท่าไหร่ล่ะช่วยกันตัดทอนนะครับ5ตัด8ไม่ได้นะครับไปตัด120ได้แทนนะครับ5 1 5ครับ5อะไรได้12 5คูณ2เป็น10นะครับเหลือเศษ2เป็น20 5อะไรได้20 5คูณ4นั่นเองนะครับ มันจะเหลือ24คูณ8นั่นเองนะครับส่วนข้างล่างไม่ต้องเขียนแล้วเพราะมันเป็นเลข1แล้วนะครับ24คูณ8ได้เท่าไหร่ตั้งทดทางด้านซ้ายมือนะครับ24คูณ8นะครับ8 4 32ใส่2ทด3 8 2 16ทด3เป็น19นะครับเป็น192นะครับ กิโลเมตรนั่นเองนะครับตอบครับ ชาตรีนะครับ ขับรถ ได้ระยะทาง192นะครับกิโลเมตรนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็จบไปนะครับไปดูข้อถัดไปกันเลย น้ำดื่ม12ขวดครับราคา65บาท12ขวดสีแดง65บาทสีน้ำเงิน เอกจ่ายเงินซื้อน้ำดื่ม195บาทสีน้ำเงินนะครับเอกจะได้น้ำกี่ขวดนะครับเขาถามหาน้ำจำนวนน้ำเป็นขวดนะครับ เราจะเอาสีแดงที่เป็นขวดไว้ทางด้านขวานะแล้วก็ขึ้นโจทย์เลยครับเงินราคา 65 บาทนะครับ ได้น้ำนะครับ ได้น้ำดื่ม 12 ขวดเห็นไหมคุณครูจะเอาขวดไปไว้ทางด้านขวาเพราะว่าเขาถามหาจำนวนขวดนะ เราก็ขึ้นเลยครับวิธีทำแรกนะครับเงิน1บาทจะได้กี่ขวดนะครับเราจับขวาหารซ้ายก็คือ12หาร65ได้เลยนะครับจับขวาหารด้วยซ้ายนะ ได้เท่ากับนะครับ12ครับหารด้วย65นะครับ12หารด้วย65ก็คือเศษ12นะครับส่วนด้วย65นั่นเอง ติดเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ติดเอาไว้ก็ได้ต่อมานะครับข้อนี้เขาอยากรู้ว่า195บาทได้กี่ขวดเราก็ขึ้นเลยครับ195นะครับบาทก็จะได้เท่ากับเอา195มาตั้งนะครับแล้วก็คูณกับเศษส่วนที่เราติดเอาไว้นะครับ12ส่วน65นะครับ ค่อยๆตัดทอนไปนะครับเอาไม้5ตัดนะครับ5อะไรได้65นะครับ5 1 5เหลือเศษ10เป็น15 5 3 15นะครับ5อะไรได้19นะครับ5คูณ3ได้15เหลือเศษ45 5คูณ9นะครับตอนนี้มันจะเหลือ39คูณอยู่กับ12ส่วน13นะครับ ยังตัดทอนได้อีกนะใช้แม่13ตัด13คูณ1ได้13 13คูณ3ได้39พอดีเลยนะครับตอนนี้มันจะเหลือแค่3คูณ12แล้ว ข้างล่างตัวส่วนมันเหลือ1เราไม่ต้องเขียนก็ได้เราลบออกไปเลยนะครับ3คูณ12ก็ได้เท่ากับ36ขวดนั่นเองนะครับ3คูณ12ได้36นะครับ สำหรับข้อขวดน้ำข้อที่แล้วนะครับก็จะตอบทั้งหมด36ขวดนั่นเองนะครับส่วนข้อนี้นะครับโจทย์เกี่ยวกับมะนาวนะครับมะนาวนะครับขนาดเดียวกัน50ผล50ผลนะครับนำมาคั้นเป็นน้ำได้4ขวดนะครับ50ผลได้4ขวดถ้าแม่ต้องการน้ำมะนาว32ขวดสีน้ำเงินนะ จะต้องใช้มะนาวกี่ผลโจทย์ถามหาจำนวนผลเราจะเอาผลไว้ทางด้านขวามือนะครับขึ้นเลยครับ น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับ4ขวดนะครับ ใช้มะนาวกี่ผล ใช้มะนาวนะครับ50ผลนะครับ ต่อมานะครับถ้าน้ำมะนาว1ขวด จะได้มะนาวกี่ผลเราจะเอาขวาหารซ้ายก็คือ50หาร4ครับ ได้เท่ากับเอา50ตั้งแล้วหารด้วย4นะครับ50หาร4ก็คือเศษ50ส่วน4ข้อนี้นักเรียนจะติดเอาไว้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหน่วยจะเป็นผลเนาะ ต่อมาครับข้อนี้เขาถามหาว่าน้ำมะนาว32ขวดมันคั้นมาจากมะนาวกี่ผลเราก็ขึ้นเลยครับ32ขวดจะต้องใช้มะนาวกี่ผลเราเอา32มาตั้งเลย แล้วก็คูณกับเศษส่วนที่เราติดเอาไว้ก็คือเศษ50ส่วน4นะครับโอ้ตัดทอนได้พอดีเลยครับแม่4กับ32 4 1 4นะครับ4คูณ8ได้32นะครับตอนนี้มันจะเหลือ8คูณอยู่กับ50ส่วนข้างล่างมันเป็น1แล้วนักเรียนไม่ต้องเขียนแล้วนะครับ8คูณ5ได้40เติม0ไป1ตัวนะครับสรุปก็คือได้400ผลนั่นเองนะครับตอบครับ ต้องใช้มะนาวนะครับ ต้องใช้มะนาว 400 ผลเลยนะครับถึงจะได้มะนาว 32 ขวดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะครับผมก็สำหรับนักเรียนคนใดที่สงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับมีข้อสงสัยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูมาอ่านแล้วก็มาตอบทีหลังให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ EP หน้าก็จะขึ้นบทใหม่แล้วครับสวัสดีครับวันนี้บ๊ายบาย